แอบก็บ่ได้เกลือ
สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับซ่องเฒ่าแม่คือเก่าคือเดิม บรรยากาศยามมื้อเช้ากำลังเตรียมอาหารเช้ากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง มาเบิ่งว่ากับข้าวมื้อนี้สิได้หยังกิน
มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
กับข้าวเฒ่าแม่เพิ่นเตรียมแต่เช้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
ข้าวนำกันพี่น้องกับข้าวมื้อนี้
ป่นนก
มีทั้งอาหารลาวอาหารไทยพี่น้อง
ลวกผักบุ้งต้มมะเขือ
ลวกผักบุ้ง
ต้มลูกไม้
อันนี้สิเป็นผัดเห็ด
พี่น้องเอ้ยมารุ่นหน่อไม้หน่อนางขาว
หน่อไม้อัน
ต้มหน่อไม้ช่วงนี้ก็ฤดูหน่อไม้ออกพี่น้องฝนตก
แม่ตาเพิ่นมาให้ว่า
อันนี้สิเป็นลาบนกเฒ่าแม่เพิ่น
ของเขา
ลาบนกเข้า
ลาบนกเข้า
มากินข้าวนำกันพี่น้อง
นำกันเด้อพี่น้องหนึ่งผักบุ้งนี่ลาวใส่
หนึ่งผักลวกผัก
บรรดาลูกหลานมาอยู่ต้องปองได้ไหมเอ้ย
แม่นมาก
ไม่ <laughs> อย่าสิดึงเขามาใช่ได้นี่ มาพี่น้อยเสียนไปเสียนมาไงล้างตื้มเนาะพี่น้องเห็นได้ไหน
มีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า
หืมนี่ฉันจับไก่ของแน่นะคนจะตรวจนะคะล่ะ
อันนี้ก็ก้อยกุ้งแต่เมื่อคืน
กินอย่าบ่นกนะ
กินเลย
ต้มหน่อไม้
บ่ได้กินตินกนะ
กินมา
บ่กินก็ตั้งให้มันถูกมันตี
ทำตำแหน่งให้ถูกต้องบ่
เปลี่ยนถ้วยเปลี่ยนจานพี่น้อง ผักบงมาเฮาเก็บดูแฮกระป๋องทางเขาน่ะบ่ได้เก็บ มันก็บ่อ่อน
โอ้ยฮ้อนลิคือมาฮ้อนแต่เช้าแท้บ่แม่
คืนฮ้อนเมื่อคืน
จับรับยามไหนหูเมื่อมาว่าหูหายเลย
ฮ้อนเบิดคืนจนนอนก็บ่ได้อีกคืนนี่
ตอนนั้น
เลือกไปเลย ยังลุกมาอันอาบน้ำ
อีดำมันบ่เห็นสนเนี่ยมันกลอย่างเดียว
ไปมาคือคนกระดักกระดักกระดัก
<laughs> กะหลุมมันทางเทิง
บักหมอดบอก
อีดำมือเฮาแม่
บักหมอดบอกคน
อีดำมือเฮา
โต คนเป็นตาตาย
ถามเสี่ยวแม่มันนี่พี่น้องต้องใส่แบบมือ
บ่มีมันกิน
เออ นางเอ้ย กูได้ก็บ่อยากซื้อเป็ดนะบ่เหรอ
ของมันน่ะ
ซื้อเป็ดซื้อไก่
เนาะ
มันนั่งนะ
รู้สึกโพดโพ อยากกินข้าวเจ้า จริงๆ
บ่สนัด
เอาเกลืออีกบ่แม่ เอาเกลืออีกนะ
เยี่ยม
จะตายข้างบ่เฮ้ยนี่
เต็ม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ผักอย่างนี้เฮ้ย ผักบ่งวะ
มันผักบุ้ง
โดยพี่น้องกินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ โดย ป่นยังนะแม่
ป่นนกเขา
มาตู้แล้วจะสิคืนมาลงกันเลย ง่ายง่ายอยู่
ขาวคือขาวแท้
เขาซื้อปักซองเด้
พี่น้อง ขาวขาวงามมาเลยแม่
เออ ไก่
ไก่จิกเพิ่น <laughs> นางงาม
จมหนาได้ มันเป็นอะไร มันถือจิกแบบนี้
โอ้ย กูอยากหัวเด้
ไก่จกขึ้นมา
นี่แหละมึงชอบจิกอีสนี่ มันเป็นอะไรแบบนี้ มึงถือจิก บ่ได้หุงหลายก็หุงสองจานเขาก็ได้แล้วมันบ่เบิด อืม มีตัวใหญ่นะแม่ไก่นะ
อืมใหญ่ไว้รีรอเฮ้ย นครข้างหลัง
ตามกระปุ่น
ซื้อกระปุ่นมาเฮ็ดกินบ่
อืม
โอ้ กินตลอด
อ๋อมีลำยาปลานิ่นนั่นน่ะ
<coughs> ซื้อมาสลองกันบ่จักบาทหนึ่ง บ่ได้แบบว่าเฮ็ดกระปุ่นกินแบบจริงๆจังๆ
มีแต่งาน กินได้แบบว่างาน
ส่วนใหญ่ก็กินแต่ในงาน
ในงานก็กินบ่คักนะ ดำจานแล้วก็ กินแบบเกรงใจนะพี่น้องมันแบบอยู่ในงานนะมัน
กินน้อยมื้อน่ะ มื้อน่ะไผเฮ็ดน้ำยาเพิ่น
จักไป
กินฮ้อนซ้อนกลางพี่น้อง <coughs> กินแล้วของในเมืองเดี๋ยวมันนี่ จ้า
ก็จะแดงมันเขา อืม
จะแม่นเขางามเนาะ
งามฮะโอ้ยสวยอยู่
จะแม่นเขางาม
อาหารเบิดเล็กเก็บ
บอกเขาไปใส่เบิร์ดหึ
โอ้ยหยังกระบสนัด แขวคุ้ยแขวโยน
<coughs> แม่เข้าไปใส่เบิร์ด
แก่ไม่เมื่อบ้าน
เอามาเมื่อ
ผัดไข่ใส่เฮดไฮโซพี่น้อง
คนมาแขว
ปกติแม่ ทำไมเมื่อวานนะ บ่เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดบ่อยากทำนะโม เน้นบอกประกาศนะ <laughs> วานเนี่ย
ไปบ่อยากเลย
เมื่อเราก็ว่าคนบ่อยากเฮ็ดนะ
ว่าเอาไม่ได้ก็กับบ่เสือ
เอ้า มีหอดป่นกุ้งพี่น้องเอ้ย แซ่บนะ
หวานไม่หอม
โดยพี่น้อง มาฮอนิกา ยับกล้องเข้ามาแน่ บ่มีตากล้องเลย
แซ่บพี่น้องเอ้ย ผัดเห็ดไฮโซใส่ไข่ใบโหระพา ตากล้องก็มานอนอยู่ก้มม่วงกันเบิดแล้ว เจ๊ดำมึงใส่งานมาอะไรเลยมึงนี่ แซ่บโพดโพพี่น้องเอ้ย ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
มานอนกินฮอดพัวหมดจ้ะ เห็นพัวกลายไปกลายมาอยู่ตลอด
คือฮอดผัวบ่อีดำกูสิพามึงไปหามันซะนะ
เห็นบ่อย
ไปละจ้ะ
เห็นบ่อยโพด